เดี๋ยวจัดให้ยายพร้อมก่อนเจอกันชัวร์ๆ
พี่แพรไปเพิ่ม200จ้ะ
พี่แพลวเปเพิ่มน้อง200นะพี่แพลวจ๋า
พี่ยศกี่เบอร์จ้ะ
2เบอร์จ้ะ
พี่ยศเรียบร้อยค่ะ
วันนี้แหละที่เห็นเนื้อหน่อยเขาอะ โอ้โหพี่โจ๊กไม่ทันเลยพี่โจ๊ก
พี่โจ
พี่โจ้ไม่ทันเลยอะ
เน็
เน็ตใคร
ตเราเนี่ยแหละค้าง
ค้างไหมพี่ค้างไหม
ไม่ค้างหรอก ค้างเลย
ค้างถ้าหายบอกแอดด้วยนะแอดจะได้เปิดนะ เปิดนะจ๊ะ
กระตุกกระตุกว่ะ
เปิดได้ยังพี่เปิดได้ยังกระตุกไหมกระตุกไหมแอดจะได้เปิดจะได้เห็นกันทุกคนจ้ะ เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมอ่ะเดี๋ยวเพื่อมันกระตุกนะ มีใครได้ยินแอดไหม
อีเน็ตนี่ก็เนาะ
กระตุกไหมกระตุกไหมพี่ออฟพี่ยาย กระตุกไหมจ้าเดี๋ยวแอดจะได้เปิดเลยจ้ะพี่ อ้าว ไม่มีใครตอบแอดสักคน
เปิดเลย
เปิดนะเปิดนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยแอดก็ลุ้นว่ะ โอ้โหสี่หลับ ปุ้งไอ้เชี่ยออกโคกอีกแล้วทุกคน
พี่อ๋อ
พี่ออฟแม่ง ไม่มีใครเลือกหกเลยนะเอาจริงอะ
พี่อ๋อ4600จ้ะ
ไม่มีใครเลือกหกเลยนะตอนแรกอะจองกันเลขอื่นหมดเลยนะอีหกนี่ไม่มีใครรับนะ
ทุกคน ไลฟ์สด ไฮโล แทง200ได้ 1,000 โอ้ประเทศไทย I love you ไลฟ์สดใน TikTok นะคะท่านผู้ชม